ทุกๆวันภายในตลาดย่านสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการคึกคักไปด้วยผู้ซื้อและผู้ขายรวมถึงมีลูกจ้างแรงงานชาวกัมพูชาจำนวนมาก ที่ต่างออกไปคือวันนี้แรงงานหลายคนจับกลุ่มคุยกันถึงอนาคตการทำงานของตัวเองเพราะกังวลเกี่ยวกับความไม่แน่นอนจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา
เท่าที่ดูมีกับ
เช่นเดียวกับแรงงานชาวกัมพูชาคนนี้ยังคงทำหน้าที่ช่วยนายจ้างล้างผลไม้อย่างเคยและทำมานานกว่า สิบห้า ปีแล้วเหตุผลค่าแรงในไทยสูงกว่าและเขาบอกว่าโชคดีได้เจอนายจ้างที่ดีจึงยังไม่เคยคิดอยากกลับไปทำงานที่บ้านเกิด
ก็อยากให้เขาคุยกันให้ดีว่าเราจะได้ไม่ต้องห่วงอยู่เมืองไทย เดี๋ยวประชาชนเขาก็จะรังเกียจเราอย่างงี้
อืม อ๋อมีข่าวลือบ้างใช่ไหม
ทะเลาะกันในเรื่องชายแดนยังไงเลยไม่อยากเป็นอย่างนั้น
อืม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 ทีนี้พ่อแม่ฝั่งนู้นมีโทรมาถามสถานการณ์บ้างเออถามว่าไงเขาอยากให้เรากลับไหม
<laughs> มีมีครับมี เขาก็เป็นห่วงถ้าสถานการณ์แบบยังไงก็ให้กลับบ้าน
ก็คือถ้ากลับถึงแม้เขาบอกมีงานรองรับที่นู่นใจเราก็ไม่ได้อยากกลับ
ใช่ไม่อยากกลับ
อืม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 
มัน มันแตกต่างกันนะพี่อยู่นู้นไม่ได้ทำอะไรมีแต่ทำหน้าทำไรก็ แค่นั้นแหละหมด
อืมอืม
ด้านนายจ้างคนไทยหลายคนเชื่อว่าแรงงานส่วนใหญ่ไม่มีใครอยากกลับพร้อมยกตัวอย่างแถวนี้งานรับจ้างในตลาดได้ค่าจ้างประมาณห้าร้อยบาทต่อวันหากเป็นลูกจ้างร้านขายของสดของทะเลบางคนได้ถึงแปดร้อยบาทต่อวัน จากข้อมูลยังพบว่ามีแรงงานกัมพูชาทำงานอยู่ในไทยกว่า ห้าแสน คนในจำนวนนี้มาถูกต้องตามกฎหมาย สี่แสน คนที่เป็นประเด็นคือแรงงานเก็บผลไม้ตามฤดูกาลมีประมาณ สองหมื่น คนมาทำงานแบบไปเช้าเย็นกลับหรืออยู่ทำจนหมดฤดูการเก็บเกี่ยวเช่นที่บริเวณจุดผ่านแดนถาวรตลาดบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจันทบุรีแม้จะมีเวลาเปิดปิดด่านเหลื่อมกันอยู่หนึ่งชั่วโมงแต่วันนี้มีแรงงานกัมพูชาในภาคเกษตรมาเข้าแถวต่อคิวรอยื่นเอกสารเข้าทำงานฝั่งไทยจำนวนมาก นายจ้างไทยที่มารอรับแรงงานไปทำงานในสวนผลไม้บอกว่ากำลังได้รับผลกระทบเพราะจากเดิมมีแรงงานอยู่ประมาณ สามสิบ คนมีขอกลับบ้านแล้ว สิบ คนทำให้การเก็บเกี่ยวสวนมังคุดที่เหมาไว้เก้าแปลงเกือบต้องหยุดชะงักเพราะแรงงานไม่เพียงพอและต้องกังวลว่าจะขายไม่หมดจากผลกระทบการปิดด่านและการไม่รับซื้อผลไม้จากฝั่งไทย
ก็เยอะครับต้องต้องใช้แรงงานเยอะเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราเก็บไม่ทันเก็บผลผลิตที่ไม่ทันมันจะเป็นดำพอดำเสร็จเนี่ยราคาตอนนี้เขาซื้อขายที่ห้าบาท ทางตลาดยังขายอยู่สามสิบกว่าแต่จะพ่อค้ารับซื้อของเราไปแค่ห้าบาทเอง เราจ้างขั้นต่ำก็เจ็ดบาทอยู่แล้ว มันมันส่งผลกระทบต่อตัวเราเยอะครับแต่ปีนี้เขาสั่งแบนห้ามเข้ามันก็อย่างว่าครับส่งส่งผลกระทบแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เดือดร้อนก็ต้องให้เขาช่วยขยายส่งออกไปทางประเทศบ้านเราครับให้ช่วยกันซื้อรับซื้อกันเยอะๆ ต้องมีกระทรวงอะไรสักอย่างเข้ามาช่วยกัน
เนอกจากนี้ยังพบว่าที่หน้าด่านฝั่งกัมพูชา มีรถตู้จัดหางานมาตั้งโต๊ะให้บริการแรงงานหากอยากจะกลับมาทำงานในประเทศด้วย แต่จากการสังเกตพบว่าชาวกัมพูชาไม่ได้ให้ความสนใจมากนัก สอดคล้องกับความเห็นแรงงานคนหนึ่งที่เข้ามารับจ้างเก็บลำไยบอกว่า ปกติมีรายได้วันละ ห้าร้อย บาท หากทำล่วงเวลาก็จะได้มากกว่านั้น ต่างจากงานที่กัมพูชาที่ปกติทำนาได้เงินเพียงปีละครั้ง ซึ่งจากการที่มีกระแสข่าวเรียกชาวกัมพูชากลับประเทศเธอรู้สึกกังวล เพราะอยากทำงานที่ฝั่งไทยต่อไป
ไม่อยาก อยากทำงานอยู่ประเทศไทย อยากได้เงินเยอะๆทุกปี <laughs> อยากให้ชอจากัน ให้คนเขมรทำงานปกติ
ความชัดเจนของไทยต่อนโยบายแรงงานกัมพูชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานยืนยันว่า ไทยไม่มีการผลักดันแรงงานกลับ และยังไม่มีแรงงานแจ้งความประสงค์ขอกลับประเทศ รวมทั้งมีแผนรองรับแรงงานทดแทน มีการทำ เอ็ม โอ ยู ไว้รองรับเพียงพอแล้วกับการใช้แรงงานในประเทศ รัตยาเรืองขจร สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน